ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วช่างบินรถมือสองนะครับ มารีวิวชมกันอีกแล้วนะครับเป็นรถเก๋งนะวันนี้นะเป็นรถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับ นี่นะอยู่ข้างหลังผมนะสำหรับใครที่ต้องการรถไปใช้งานกันแดดกันฝนนะครับราคาถูกด้วยนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะ ไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจสักหนึ่งครั้งนะครับโดยการกดถูกใจ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กันนะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลาไปดูรถใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับมาครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ไม่เสียเวลา มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับคันนี้เป็นรถป้ายทะเบียนนะครับ เพชรบูรณ์นะครับกท3209จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่นะ เล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับสำหรับรถเก๋งโตโยต้าคันนี้ภาษี2566นะ เป็นนี้ก็นี่เกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้นะ สำหรับใครที่กำลังหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่นะครับก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ รถราคาหลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับผมก็จะพยายามถ่ายให้ แบบไม่วอกแวกไม่เวียนหัวนะพยายามถ่ายมือนิ่งๆที่สุดนะครับ <laughs> ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กดติดตามด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูรอบคันดูภายในทดลองขับขี่นะครับและดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคานะ ครับ มาเดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนิดนึง ภาษีนะครับนี่นะ2566นะครับ นี่ครับก็ วัน จดทะเบียนนะครับวันที่14เมษายน2540นะครับเป็นรถปี40นะครับ เครื่อง 1,500นะครับ นะ เครื่อง 1,500สีเทานะครับสีตรงเล่มนะ ไม่ติดแก๊สนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะเบนซินล้วนนะครับนะ โอเค มาผู้ครอบครองก็ลำดับ2นะคันนี้ ครับผู้ครอบครองลำดับ2นะครับ มา เดี๋ยวมาดูภายในกันสักหน่อยนะครับ ขอแอบดูภายในสักหน่อย ฝั่งคนนั่งข้างนะครับเปิดประตูมานะครับก็ กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้ครับ เกียร์ออโต้นะคันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับเบาะดีด้วยนะ นี่ครับ Toyota Soluna นะครับ ภายในถือว่าโอเคนะ เบรกมือใช้ได้ครับอ๋อประตูปิดสนิทด้วยนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ body ครับอันนี้ body เลยแหละครับ กระจกเป็นกระจกมือหมุนเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้ขึ้นลงได้นะครับ ประตูปิดสนิทนะครับ กระจกก็ใช้ได้นะไม่แตกไม่ร้าวนะครับ อ๋อสีนี้ช่วงนี้จะมี นี่บ้างนะไม่สังเกตไม่เห็นนะผมก็จะพยายามถ่ายให้แบบละเอียดที่สุดนะ ตรงไหนมีตำหนิก็พยายามถ่ายให้เห็นกันแบบชัดๆนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยนะเลขไมล์อยู่ที่ 175,222 23นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ จะลองสตาร์ท สักหน่อยนะไหนๆก็ เปิดมาละนะครับเปิดกุญแจมา เดี๋ยวลองสตาร์ทกันแบบตรงนี้เลยครับ โอ้ติดเลย สตาร์ทเดินเบาได้นะครับสตาร์ทติดเลยนะครับสตาร์ทง่ายด้วยนะ เดี๋ยวก็ดูใต้ ข้างหลังหน่อยนะ สตาร์ทนิ่งเงียบ สตาร์ทเงียบครับคันนี้ ไม่ติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่ด้วยนะ มียางอะไหล่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับรถราคาหลักหมื่นนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันสักหน่อยดีกว่านะ ไป อ๋อแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เห็นนะ แอร์เย็นนะครับเครื่องเสียงมีฟังนะ แอร์เย็นนะครับ ไมล์ขึ้นนะครับ เกจวัดความร้อนขึ้นนะครับ เกียร์ออโต้ครับ เบรกใช้ได้ครับเกียร์ออโต้ใช้งานได้นะครับ ก็ นี่นะครับ ทดลอง test การขับขี่นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับนะ วัดรอบขึ้นไม่วัดรอบไม่มีนะอันนี้แล้วก็มีไมล์ขึ้นนะครับ ก็นิ่งอยู่นะ ไม่มีสะดุดครับคันนี้ไม่มีวูบไม่มีกระตุกนะ ขี่มานิ่งๆเลยครับคันนี้นะปล่อยมือได้นะคันนี้ผมปล่อยมือได้นะ มือนึงจับกล้องมือนึงก็ถ่ายไปด้วยนะครับไม่มี วอกแวกซ้ายวอกแวกขวาเลยนะครับ ก็โอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องกันสักหน่อยดีกว่านะ เพราะว่าการขับขี่ไม่มีปัญหานะครับคันนี้เกียร์ออโต้สบายๆขี่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองขับขี่โอ้ระบบไฟเลี้ยวต่างๆ ก็ใช้งานได้ ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า มา ดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับ เปิดราคาไปที่ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้เบนซินล้วนนะครับ ไม่ติดแก๊ส รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ บ้านหนองบัวแก้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ